สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ไป ทางเว็บไซต์นะคะของ Super VIP นะคะ ลุ้นรับรางวัลนะคะ กับกิจกรรมดีๆของทาง Super VIP นะคะ มีหลายรางวัลให้ได้ลุ้นนะคะ มีรางวัลหลักแสนให้ได้ลุ้นรับนะคะ ไปซุปเปอร์นะคะ ซุปเปอร์ของแอดมื้อนี้นะคะ วันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 เดือน 5 นะคะ เด่นที่ 5 กับ 7 นะคะ ซุปเปอร์ VIP วันนี้นะคะ เด่นที่ 5 กับ 7 นะคะ เจาะนะคะ 77 07 71 79 15 52 75 85 77 07 71 79 ขอลานะคะ ไปเฮ็ดภารกิจก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่กับช่วงแลงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆ นะคะ วันนี้จะให้ซุปวีแล้วก็ฮานอยนะคะ เด้งเด้งเด้งไปเลยค่ะ ทางเมื่อกี้ก็คือสามสี่เด้ง สี่เด้งไปเลย ใครตามก็คือแบบปัง อย่าลืมไปร่วมสนุกกับซุปวีนี้นะคะ มีอาจารย์มีให้ขูดรหัสสูงสุด 100,000 บาทนะคะ มีให้ขูดรหัสนะคะ ส่วนใครที่สนใจเข้าเล่นเข้าเล่นได้นะคะ สามนอยวันที่ 12 เด้อ เด่น 3 รอง 6 เด้อ มักส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้มักส่ำนี้ ซุปวีวันนี้ก็ปัง ปังให้ไปหมดเลยค่ะ ใครชอบก็ตามค่ะ
SuperNumberVIP s-vip.net.